บุ้มลงโอ้โหยิง RPG นะครับผมโคตรแรง นี่แล้วก็ปืนน้ำแข็งอันนี้ก็เหมือนกันยิงได้ต่อเนื่องมีแต่ปืนยิงได้ต่อเนื่องนะท่านผู้ชมมีแต่ปืนดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะถ้าใคร เล่นมาไกลๆนะโอเคก็คุ้มมากๆเลยแหละแต่ละปืน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมดซอมบี้กันนะครับผมเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อเฮลิคอปเตอร์แล้วครับผมแล้วก็มีปืนอัปเดตอีกนะครับผมว่า ปืนขั้นโหดมันเป็นยังไงแต่ไม่รู้ว่าที่สุดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 5M คิวไปแล้วพันโอ้โห 7,000 กดอื่นยิงนิวเคลียร์ก่อนเลยได้ไหมเนี่ยมันใส่พวกผีซอมบี้นี่กด E ไปเลยโอเค มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคอปเตอร์มันใช้ทำอะไรนะครับผมเดี๋ยว ก่อนอื่นผมไม่เอาคอปเตอร์ดีกว่าผมจะมานี่ก่อน ผมจะบอกว่าผมมีปืนอัปเดตใหม่เดี๋ยวผมจะอธิบายปืนที่ผมใช้ก่อนนะ เนี่ยปืนนี้เป็นปืนน้ำแข็งนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเติมกระสุนนะรอ reload เห็นไหมขีดดำๆเนี่ยถ้าเรากดให้มันสุดมันจะ reload นะครับ แต่เราไม่ต้องกดให้มันสุดเรากดเรื่อยๆแบบนี้กดทีละนิดๆขีดมันจะลดลงมานะครับผม จะทำไม่ให้ reload นานเงี้ย ที่ผมได้มาใหม่แล้วก็มีปืนนี่นะครับผมลูกซองน้ำแข็งนะครับผมโคตรแรงเลยนะอันนี้บอกเลย ยิงบอสทีละ390กว่าเลยนะ ถ้ายิงหัวนะลูกซองอันเนี้ยยังแรงเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตปืนนี่ก่อนดีกว่ามันเป็นปืนอะไรโอ้โหปืนแลมโบ้ในตำนานของเรา ไหนเราลองใช้ดูดีวะ แรงแค่ไหนวะ ขอทดสอบแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมโอ้โหมีผีบุกบ้าน มันยิงรัวๆได้ป่ะโอ้ยรัวๆได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวผียิงมาจากไหนเนี่ย เยอะเกินโอ้โหโอ้โหยังแรงเลยบอกเลยปืนนี้นี่ฮะ ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็ผมก็อัปเกรดลูกน้องใหม่ด้วยนะครับผมรู้สึกว่าลูกน้องตัวนี้จะฮิวเลือดได้ด้วย ผมอัปเกรดไปขั้นไหนแล้วไม่รู้ลูกน้องไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่า เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ตังพอหรือเปล่าพอเฉยมา นี่เราจะมาดูกันว่าเฮลิคอปเตอร์มันทำอะไรผมตื่นเต้นทำไมไม่รู้มันขึ้นไงอะ กด E มันทำอะไรได้วะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ขึ้น E ลง D ลง Q ใช่ไหม ขึ้น E ลง Q เราสามารถยิงได้เลยเนี่ยมาขี่ยิงแบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผมท่านผู้ชม คอปเตอร์สุดยอดอะขี่ยิงเลยนะ แล้ว F ทำอะไรอะ โอ้โห F ยิง RPG เลยนะเฮ้ยผีไม่สามารถทำอะไรเราไล่ได้ <laughs> เลยนะท่านผู้ชมนะเราขี่คอปเตอร์เนี่ย กระสุนนั้นมัน cooldown เท่าไหร่วะ โอ้โหยังเอาเลยนะเฮลิคอปเตอร์เรา เดี๋ยวเราจะใช้เฮลิคอปเตอร์ออกล่าผีกัน ยิงได้เรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมกระสุนไม่จำกัดหรือเปล่า น่าจะไม่จำกัดแต่คอปเตอร์ผมมันพังหรือเปล่ามันจะพัง นี่ยิง RPG ลงโหน่าจะคุ้มกว่ารถถังเลยนะเนี่ย แต่มันไม่ถึกเท่ารถถังนะคอปเตอร์นะ ก็ประมาณนี้คอปเตอร์อ๋อโอเคโอ้โหผียังเยอะ ดูนะครับผมผีมันจะมาเอาเรานะเราจะยิงอะ บุ้มลงโอ้โหยิง RPG นะครับผมโคตรแรง ก็ซื้อกันได้นะครับผม2 ล้านกว่านะ ตอนนี้ผมก็ปล่อยลูกน้องไปด้วยนะครับผมลูกน้องผมก็ทำหน้าที่อย่างดีเลย เองทำดีโอ้โหรู้สึกว่ามันจะหาตังค์ได้เร็วมากเลยนะ ยิงปืนใหญ่ลงดูดิโอ้โหตังค์อย่างเยอะ งั้นก็บินอยู่แบบนี้สบายเลยดิงั้นถ้าไม่โดนผีปาหินนะ ถ้าโดนผีปาหินกับผีถุยน้ำลายนี่น่าจะเรียบร้อยนะผีถุยน้ำลายจะเป็นตัวสีม่วงๆนะผีปาหินจะเป็นตัวสีขาวๆใส่เสื้อสีน้ำตาลแล้วผมไม่แน่ใจ ยิง RPG ลงไปอีกบึ้มเดี๋ยวเราจะล่อผีมา กด E ดีกว่าขึ้นสูงๆกว่านี้ เราก็ล่อมันมาแล้วก็ยิงดิงลงแบบนี้โอ้โหตั้งสบายดิ ตั้งสบายดิแบบนี้นั่นลูกน้องเราอยู่ข้างล่าง เราก็ยิงช่วยเขานะท่านผู้ชมกด E เพื่อขึ้นสูงๆไหนมันขึ้นสูงได้สักแค่ไหนวะ ตอนนี้รู้สึกว่าคอปเตอร์เราจะพังแล้วหรือเปล่า <laughs> เลือดเหลือ400นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันพังเร็วขนาดนี้เว้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย บึ้มนะครับผมโอ้ นี่กด F อีกดิ บึ้ม รู้สึกว่าหาตังค์ได้เร็วระดับหนึ่งเลยนะโอ้โหคอปเตอร์เราเนี่ยกดลงดีกว่าไปปะทะกับผีใกล้ๆนี่ยิงได้เรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย แต่เราอยู่สูงผีมันทำอะไรเราไม่ได้นะมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอยู่ไหน หรือเปล่า บึ้ม เฮ้ยผีตัวนั้นมันไล่ลูกน้องเราทำไมอะ แต่ปืนก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่มันยิงได้เรื่อยๆเว้ยท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดอยู่นะ ไอ้ผีตัวนั้นมันเป็นผีอะไรทำไมมันถึกจังวะยิง RPG ใส่มันเลย อันนี้เป็นฐานทัพของผมปะวะ บางคนเขาอัปเกรดขึ้นมาไกลไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำบ้านตัวเองไม่ได้โว้คอปเตอร์เราจะแตกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงเนี่ยกด Q กดลงกดลงกดลงโอ้โห โดดลงไม่ตายโอ้โหคอปเตอร์เราแตกสลายไปแล้วลูกน้องเราก็ ไหนเราปืนนี่ยิงดิปืนที่เราได้มาใหม่เมื่อกี้โอ้โหดู ยิงได้เรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม แรงอยู่นะเนี่ยโอ้โห ปืนที่เราได้มาใหม่ปืนแลมโบ้โอ้โหเดี๋ยวผีนี่มันถึกยังวะนี่ มึงเป็นใครวะเดี๋ยวกูตายเลย มาปืนเมื่อกี้ก็แรงนะเดี๋ยวเราจะมาดูปืนลูกซองนะครับผมที่ผมได้มาใหม่นะว่าเป็นยังไงนะครับปืนลูกซองนี่อันนี้ มันแรงเหมือนกันนะปืนลูกซองปืนน้ำแข็งซีรีส์ปืนน้ำแข็งนี่ถือว่าสุดยอด นี่อันนี้80นะแต่ดูยิงตัวอื่นนะบางทีตัวละนัดเนี่ย มันยิง damage สูงสุด300เกือบ400เลยนะเกือบ ก็เรียกว่าอะไรเกือบเท่ารถถังอันนี้เป็นปืนแบบไม่ได้ใส่กระสุนนะแบบจะ reload อัตโนมัติเอาโอเค ถ้าเรายิงเกินจำนวนจำกัดประมาณนั้น นี่แล้วก็ปืนน้ำแข็งอันนี้ก็เหมือนกันยิงได้ต่อเนื่องมีแต่ปืนยิงได้ต่อเนื่องนะท่านผู้ชมมีแต่ปืนดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะถ้าใคร เล่นมาไกลๆนะโอเคก็คุ้มมากๆเลยแหละแต่ละปืน เดี๋ยวมาดูลูกซองเลยอีกรอบนี่ไงลูกซองโอ้ยนัดเดียวนัดเดียวไปดิเป็นไงล่ะปืนแรงปะล่ะโม้หน่อยขอโม้หน่อย แรงปะล่ะ ประมาณนี้เลยนะปืน อัปเกรดใหม่แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ได้อีกหรือเปล่า ชุดที่ผมใส่นี่ก็เป็นชุดแบบเวลตันแล้วนะ ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นอัปเกรดลูกน้องแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตเรื่อยๆว่ามันมีอะไรใหม่นะครับผมนี้ในโหมดนี้ โอเคแล้วถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้ก็เก็บตังค์เรื่อยๆนะครับผมซื้อของไปทีละอย่างอัปเกรดไปทีละชิ้นนะครับผมแล้วก็หาเงินยิงผีไป โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมจะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับโหมดซอมบี้นะครับผมนะ ถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยแต่มันใช้เวลาหน่อยนะไปเก็บเงินมัน นานพอสมควรนะ นั่นแหละเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดนี้อีกรอบนะครับผมนะ หรือมันจะสุดแค่นี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย